สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในยามบ่ายของมื้อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งแผนที่อากาศก็สิเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะลักษณะเช่นนี้นะคะสิเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานล่างของเฮามีอากาศเย็นในยามเช้าค่ะ ถัดไปเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะก็สิเห็นว่าในบ่ายมื้อนี้นะคะภาคอีสานล่างของเฮาก็สิมีเมฆค่อนข้างหลายค่ะ และสรุปลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้นะคะก็สิมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าสิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าสิอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ถัดไปเป็นคาดหมายลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายนก็สิมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะประกอบกับมีเมฆในบางส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดนะคะคาดว่าสิอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นคาดว่าสิอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาเป็นคาดหมายในมื้อวันที่ เก้าถึงสิบสาม เมษายน ภาคอีสานล่างของเฮาก็สิมีอากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในยามกลางเว็นค่ะโดยที่จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ลมเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าสิอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นคาดว่าสิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้ก็สิขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ และให้ระมัดระวังอันตรายที่สิเกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองในมื้อวันที่ เก้าถึงสิบสาม เมษายนไว้ด้วยสำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน